มากินข้าวอิ่มแล้วจะมาทำน้ำองุ่นกันนะคะเนี่ยล้างให้สะอาดแล้วก็ บางทียายก็แช่อย่างนี้เลย เด็ดเด็ดเด็ดออกแล้วก็แช่ทั้งพวงนะคะ ค่ะเสร็จแล้ว พริกกระเทียมของเรา หอมใหญ่ ถั่ว กระเพรา พริกหยวก แตงกวา ไข่ พริกน้ำปลา โอ้ย มีแต่หมู กับเครื่องปรุงกับข้าวนั่นแหละ ไม่ใช่ในสวนเราเองเนาะ นี่เสร็จแล้วนะคะ กับข้าวแฟนยายนี่ เพื่อสุขภาพ น้ำองุ่นสดๆ เพื่อน นี่ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา มาหากับข้าว ไม่รู้จะกินอะไร จะผัดกระเพรานะคะเพื่อนๆ เก็บพริกสเปน แล้ววันหลังจะมาเก็บไปทอดวันนี้ยังไม่ ยังไม่ว่าง <laughs> นี่เอาพริกสเปนหน่อย ถั่วหน่อย เออ หอมหน่อย กระเทียมหน่อย นี่ถั่ว ไม่ได้รดน้ำหรอก อู้ยดูนี่ ขึ้นมาเพียบใหม่นี่ ยังไม่ได้รดน้ำเลย รดแต่ถั่วไทยผลสุดท้าย รดแต่ถั่วไทยผลสุดท้ายดู ถั่วไทยเหี่ยวหมด เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือวันไหนยายจะมาเก็บเมล็ดมันไว้ ดูดิ ยาวมากเลย ผัดกะเพราเอาถั่วธรรมดาถั่วไทยเสียดายมัน เอาไว้กินสดๆถั่วไทย เก็บก่อนเนาะเอาพริกหน่อย พริกแดง พริกแดง <laughs> พริกแดงสดๆจากต้น นี่ ไปเก็บกระเพรา หอมกระเทียม อยู่ที่บ้านมีแล้วนะคะ หอมใหญ่กับกระเทียม เห็นไหม อยากกินอะไร เข้าสวนมีหมดทุกอย่าง ไปเอากระเพราทีเนี้ย อุ้ย ออกดอกแล้ว เด็ดออกดีกว่า แล้วมันจะแก่เอ้ย แค่นี้ก็ได้กินแล้วเพื่อนๆ คนเดียว อะไรมากมาย ฟินฟิน ลูกต้นสองต้นก็ ได้กินสดๆ ในกระถางก็เริ่มสวยแล้วเนี่ย ผักบุ้งเริ่มมาแล้วเนี่ย ต้มก๋วยเตี๋ยว ดูดิ หอมๆสดๆ หาแตงกวาไปกับแกล้มก่อน นี่ อันนี้ยังอ่อนอยู่ ดูดิ แตงกวา <laughs> ไว้เอาเมล็ดมัน อืม ค่ะ เสร็จแล้ว พริกกระเทียมของเรา หอมใหญ่ ถั่ว กระเพรา พริกหยวก แตงกวา ไข่ พริกน้ำปลา โอ้ย มีแต่หมู กับเครื่องปรุงกับข้าวนั่นแหละ ไม่ใช่ในสวนเราเองเนาะ จะทอดไข่ดาวก่อนนะคะ นี่เล็กนี่เวิร์กเลย ห้องอ่ะบะอันนี้อัปติด แฟนยายพอถามว่าพรุ่งนี้กินอะไรบอกไม่รู้เลย น่าจะยี่สิบวันแล้วยายไม่ได้ไปตลาด ไม่ได้ไปซื้อของนะ ยี่สิบวันแล้ว ติดโควิดก็สิบ สิบสี่วันนะ ก่อนหน้านั้นอีก นะ แต่ก็มีของกินอยู่ในบ้านเยอะแยะ ต้องกลัว น้ำตาลหน่อยนึง รสดีหน่อยนึง เรียบร้อย นี่กะเพราลงไป โอ้ อืม โอ้โห เผ็ด เผ็ดจี๊ดจ๊าด เพราะว่าพริกสดๆจากสวนเนาะเพื่อนๆ อืม สมุนไพรล้วนๆ เสร็จ นี่นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆ ยายขอกินก่อนนะคะ กินคนเดียวเด้อ ยายรีบกินนะยายจะมาทำน้ำองุ่น มากินกัน อืม เผ็ดนะคะ เห็นจืดๆอย่างนี้เผ็ด เพราะว่าพริกสดๆจาก สวน เนาะ ไป ยายขอกินข้าวก่อน แล้วมาทำน้ำองุ่น องุ่นยายก็ทำง่ายๆ เอาแบบง่ายๆเนาะ เดี๋ยวทำให้ดู มากินข้าวอิ่มแล้ว จะมาทำน้ำองุ่นกันนะคะ เนี่ยล้างให้สะอาดแล้วก็ บางทียายก็แช่อย่างนี้เลย เด็ดเด็ดเด็ดออกแล้วก็แช่ทั้งพวงนะคะ แต่อันนี้ยายตู้เย็นมันเต็ม แล้วยายจะมากดกดกดเอาน้ำอันนี้สดๆนะคะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่ยายเอาไปนึ่งอะเนาะ อันนั้นเดี๋ยวรอให้ขวดมันว่างก่อน ให้มันมีเยอะๆก่อนแบบนั้นนะค่อยเอาไปนึ่ง อันนี้มันมีไม่ ไม่เยอะยายจะทำสดๆเลยนะคะ นี่นะคะ ยายก็จะทำอย่างนี้เลย เอาตะแกรงนี่มารองหน่อยเพื่อที่จะไม่ให้มันใช้แรงเยอะกับตะแกรงตัวนี้กลัวมันพัง ก็ทำอย่างนี้ อันนี้ก็ได้น้ำสดๆนะ มันเยอะเราก็เอาน้ำสดๆนี่แหละไปแช่ไว้ มันประหยัดเนื้อที่นะเพื่อนๆ ถ้าเราแช่ทั้งลูกมันต้องใช้เนื้อที่เยอะ น้ำองุ่นสดๆเลยทีนี้ นี่ได้แล้วนะคะ เวลาจะกินก็ผสมน้ำอีกทีหนึ่ง เพราะมันหวาน มันข้น ได้นิดเดียวเอง ส่วนอันนี้ เปลือกมันยายก็จะมาผสมน้ำดื่ม ไปอีกเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้กรองออกหมดหรอกเนี่ย ส่วนตอนนี้ก็ใส่ถุงแล้วก็ไปแช่แข็ง เพราะว่ามันเป็นสดๆ ไป แล้วยายจะวิ่งเข้าสวนไปเก็บมะเขือเทศมาทำกับข้าวให้แฟนยายกินก่อน หกโมงกว่าแล้ว เนาะ วิ่งไปเก็บมะเขือเทศคนเดียวเนาะ นี่กับข้าวแฟนยายไม่มีอะไรมาก มะเขือเทศสลัดกับสเต็กนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ กับข้าวแฟนยายนี่ เพื่อสุขภาพ น้ำองุ่นสดๆเพื่อนนี่ผสมน้ำนะคะ ไปแค่นี้แหละ คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ